ปลูกในคูคะนาได้เนี่ยพี่น้อง ป๊าดเบิ่งสะออน อันมองพ่อบ้านเพิ่นยืนนั้นเป็นเป็นเป็นทุ่งนานะคะนี่เป็นทุ่งนา โอ้ปลูกทั้งคูคะนากันกินผลผลิตอยู่นะคะ ทุกคน แต่ว่าช่างตุ้ยบ่ทันได้ปลูกหลาย อันนี้คือทดลองปลูกแล้วมันได้ผล ตอนนี้ช่างตุ้ยกำลังทยอยปลูกอีกนะคะ อ้ายสะออนมังยอดยิ่งเก็บยิ่งแตกค่ะพี่น้อง ป๊าดสะออนหลาย ยิ่งเก็บยิ่งแตกแตกเป็นช่อเป็นช่อเลย ยอดอวบดีคัก ป๊าดแต่ละต้น เก็บมวนคักเด้อค่ะพี่น้องนี่ ยอดอวบคัก ยิ่งเก็บยิ่งแตกยอดนะคะ พี่น้องนี่เขาเวลาเขาแตกไหมเขาจะแตกเป็นยอดเป็นช่อแบบนี้นะคะ นี่เขาก็หักเลย เวลาเขาเก็บ เก็บให้หมดนะคะ แต่ละรุ่นเขาก็เก็บให้หมดเลย เนี่ย เป็นช่อเป็นช่อแบบนี้เก็บเลยนะคะ นี่ นี่เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ มีแต่ยอดอวบๆค่ะพี่น้อง ยอดอวบอวบเลย งามคัก เก็บได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เนี่ย มาเก็บอีกรอบแล้วค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตก ยอดอวบยอดยาวคักพี่น้อง โอ้ยเบิ่งยอด เอานมลงมา นมลงมาเก็บนมลงมาเก็บ ปาด โอ้สอนครับพี่น้อง ต้องได้โน้มกิ่งโอ้ยงามค่ะงามค่ะเอาให้ดูใกล้ๆ ปาดสอนค่ะพี่น้อง โอ้ ยิ่งเก็บยิ่งแตกยอดนะคะ เวลาเขาแตกเขาจะแตกเป็นช่อเป็นช่อแบบนี้นะคะ นี่ เวลาเก็บแต่ละรอบแต่ละรอบเขาต้องเก็บออกให้หมดทุกยอดนะคะ เขาจะได้แตกพร้อมกัน จะได้แตกเป็นช่อแบบนี้นะคะ ยอดเขาถึงจะได้อวบๆนะคะ เป็นช่อเลยพี่น้องถ้าออนไลน์ เอาเก็บลูกพี่เก็บอ้าวรวบเลยโอ้ย งามคักงามคัก นี่แหละค่ะถ้าเขาเก็บออกเบิดแต่ละรอบแต่ละรอบเขาก็จะแตกเป็นช่อแบบนี้นะคะ เขาต้องเก็บออกให้หมดนะคะ จะยอดน้อยยอดใหญ่เขาก็เก็บออกเบิดแบบนี้เลยค่ะ นี่เขาจะเหลือไว้อย่างสี่นะคะ แล้วเขาจะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ฟังทั้งนี้ก็จะเป็นต้นน้อยนานะคะเขาจะปลูกคนละฟังกับผักหวาน เริ่มติดลูกแล้วนะคะ น้อยนาเริ่มติดลูกแล้ว ปีนี้จะดกบ่ดกอะล้อเบิงนะคะล้อชมกันนะคะ เริ่มติดหน่วยแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวจะให้เบิงใกล้ๆ นี่จ้ะ เริ่มติดเอ่อหน่วยติดลูกแล้ว นี่ หน่วยใหญ่แล้วก็มีนะคะ เบิ่งว่าเขาจะร่วงโรยหรือว่าเหลือดกขนาดใดนะคะ รอชม อันนี้คือ เอ่อ ลูกใหญ่ของเขานะคะ นี่ เป็นต้นน้อยนาที่ช่างตุ้ยปลูก ข้างคูคะน้านะคะ นี่เขาจะเริ่มติดลูก แต่ว่าเขาจะร่วงมาร่วงก็ รอชมกันต่อไปนะคะ นี่ เป็นริมคูคะน้าแบบนี้นะคะ นี่ช่างตุ้ยจะปลูกริม ริมริมคู ก็จะปลูกผสมผสานไปกับผักหวานนะคะ อยู่บนคูคะน้า นี่ ตรงนี้จะเป็น ทุ่งนา แล้วก็จะเป็นคูคะน้าใหญ่ๆนะคะ ช่างที่ปลูกผักหวานกับ เอ่อ น้อยนา คนละข้าง มื้อนี้ก็เก็บผลผลิต เอ่อ ผักหวาน ได้หลายอยู่นะคะ นี่ ยังบ่ทันได้มาทำความสะอาดนะคะ ทุกคน ปลูกไว้ริมคูคะน้าแบบนี้นะคะ โอ้ย หญ้ากะหลายค่ะพี่น้อง บ่ทันได้มาทำความสะอาด นี่ พอได้อยู่ได้กินอยู่นะคะ ทุกคน ช่างตุ้ยก็เป็นคนมักปลูกเนาะ คนชอบปลูก ว่างจาก เย็บผ้าช่างตุ้ยก็จะออกมาให้มานะ มาชมผลผลิต มาปลูกนู่นปลูกนี่นะคะ ชอบปลูก พอได้อยู่ได้กิน เป็นการผ่อนคลายอีกวิธีหนึ่งของช่างตุ้ยนะคะ เวลาเย็บผ้าเหนื่อยๆช่างตุ้ยออกมา เบิ่ง ผลผลิต ก็มีความสุขนะคะ มีความสุข อันนี้คือ ติดผลแล้ว นี่จ้ะ ประมาณนี้นะคะ